ข้างหน้ามึง ข้างหน้า ฮะ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับซิก
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ ลงไปทำประตูได้เกมเอฟเอคัพ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ยิงประตูให้ทีมได้ครับ ก็มันปลดล็อกครับ
แล้ว ความมั่นใจเราเป็นไงบ้างหลังจากทำประตูได้
ความมั่นใจก็เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ ก็ ดีใจครับที่ยิงประตูได้
แล้วความพร้อมสภาพร่างกายตอนนี้เป็นไงบ้าง เดี๋ยวต้องเจอกับอุตรดิตถ์
ก็พร้อม 100% ครับ
ถ้า สตาร์ทหรือว่าได้ลงไปก็จะทำไงบ้าง
ก็จะพยายามยิงประตูให้ได้ครับ ช่วยทีมให้ได้มากที่สุดครับ
ครับ แล้ว ตอนเนี้ยซิกเริ่มมีคนรู้จักแล้ว มีอะไรอยากบอกถึงแฟนๆไหมครับ
ก็ขอบคุณครับที่ support BG ปทุมครับ ก็พวกเราจะทำผลงานให้ดีที่สุดครับ ครับ
ครับ ขอบคุณครับซิก
ครับผมครับ
หนึ่งสองสาม two three โอเค one two three โอเค one two three โอเค one two three โอเคหนึ่งสองสาม ทางมาหนึ่งสองสาม
ก็เหมือนพอจบเซตแรกแล้วไอเนี้ยต้องไปทำอะไรครับ ทำนู่นเสร็จครับ ขึ้นอีกนิดนึง
5 เมตร
ตรงไหนอ่ะเตะอย่างเดียว
ที่เซ็นเตอร์
เฮ้ย
ましょう。で、今日はね、試合前のトレーニングですけども、
Again.
ก็วันนี้ซ้อมก่อนวันแข่ง1วันนะครับ
So match day -1 training today.
で、その形とね、動き出すタイミングだけ合わせてください。
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือรูปแบบของการเล่นก็timing ในการเล่น
So what's important is the pattern of play and the format of plays.
じゃあね、しっかりまた試合前にやってみましょう。
เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ ครับ
So be ready for tomorrow.
Okay, one left, no lock.
เขายังมีสัญญา
ลิงเสร็จแล้วก็
โอ้ว่ะ แขนเลาะเลยคานไว้ฮะ
Good. Yes, nice. Yes, going back, going back. Yes, 10 seconds, 10 seconds, 10 seconds. Yes, go, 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 fast. Yes, long to the back, to touch, to touch, to touch. Okay, last one, okay, go. Yes, go, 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 go. Yes, nice. Nice. Go, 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 go. Last two steps, push up. Yes, yes. Wait. Okay, okay, okay. Go on the side. Hold the ball. Five, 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 five. Yes, yeah, go, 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 go. Yes, five, five, take the ball. Go, go, go. Five. Okay, okay. Yeah, go, go, go.
4-2 นะ 4-2 เข้าวงเลย 4-2 Rondo
ไป
これ攻撃の形なんで、組み合わせは関係ないからね。
Attack pattern นะพยายามดูจังหวะ Follow your position.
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 これ
เอาบอลไว้ไหนเชิญ